กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อน้องตีอีกแล้ว โดยมาพบมาพ้อน้องตีมื้อนี้ก็อยู่เฮือนซานของไอ้ธงเนาะพี่น้องเอ๋ย <laughs> โดยมื้อนี้น้องตีกะป้าเนาะ หลังจากเฮาบ่ได้มาโดนเติบเลยเนาะอ้ายเพิ่นกะคาเวียกพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่ได้สู่อยู่เฮือนแล้วก็ไปเตาถ่านเนาะก็ไปหาแก่พื้นแก่หยังของเพิ่นเนาะ โดยมื้อนี้ก็ได้มาเนาะ โดย <laughs> อายเพิ่นก็อยู่ในพวกพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ๋อบรรยากาศเฮือนเพิ่นก็ได้ นอตี้ก็นั่งอยู่ในรถเพิ่นเนาะพี่น้องเอ๋ย โอ้ ทางหัวอิหยังเพิ่นเนาะ มีแต่อันกกมะม่วงอิหยังของเพิ่นแหละพี่น้องเอ๋ย อ๋อบรรยากาศก็ดีดีเนาะ แบบก็ค่อยมีกกไม้อิหยังทางอันนี้ก็ ถ้ากกมะม่วงเพิ่นสูงก็สูงสีมีห่ม <laughs> โดยเดี๋ยวอ้ายเพิ่นออกมาเนาะจะเพิ่นเห็ดหยังอยู่ในพู้นแหละ <laughs> โดยเดี๋ยวน้องอาตีกับสิปาเป็นกล้องหลังเนาะให้พี่น้องเบิ่ง รอบๆบ้านเพิ่นเนาะก็มีแต่กกอัน บักม่วงแล้วก็กับกกกล้วยเนาะพี่น้องเอ้ยหลายอีหลี <laughs> โดยเดี๋ยวไปเบิ่งกล้องหลังเนาะเขาสิเป็นจังใด เนาะพี่น้องตอนนี้ก็โป้ผู้ไอ้ทงเพิ่น <laughs> ดึงหยังอะนะ คือผักบงอิหยังเพิ่นเนาะพี่น้องป้ามาบัดนี้เฮาบ่ได้มาหาอ้ายเพิ่นหลายมื้อเลย กกมะม่วงเพิ่นกาจนสิเป็นหมากเบิดแหละเนาะ ก็เฮ็ดหยังอันนี้ สบายดีไอ้ธง
สบายดี
โดย <laughs> เฮ็ดหยังนี่ ว้าวเครือผักบงเพิ่นก็ยาวเลยเนาะพี่น้องอันนี้
กำลังสิลบ
โอ้หญ้าเพิ่นก็พู
ไปแล้ว
หลายอีหลีอันนี้นะ มีแต่อันผักอันนี้เนาะพี่น้อง ผักอันหยังเกาะเพิ่นเอิ้นผักหมบ่ผักหมใหญ่ อ๋อ โอ้ เพิ่นดึงออกมาเนาะ เพราะว่ามันอันนะเกินไปแล้วยาวเกิน เป็นจังได้เห็ดหัวอันให้น้องแล้วแล้วบ่
แล้ว
โอ้ มามื้อนี้เนาะพี่น้อง <laughs> น้องอาตี้ก็ได้มาหาพระบาลผู้วงเพิ่นก็ค่าเวียกเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นถามหลายหลายเนาะว่า อันบ่มาหาเนาะน้องอาตี้ก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะมากะเพิ่นบ่มีเพิ่นบ่อยู่เฮือนเนาะแบบเพิ่นค่าเวียกนี่แหละมื้อวันอาทิตย์ก็เพิ่นบ่ได้พักซ้ำ อายเพิ่นก็คาไปเฮ็ดเวียกเนาะกองคืนก็เลยบ่ได้ไปหา อ๋อพี่น้อง หญ้าแถวนี้เนาะ ตอนโดนๆเนาะเพิ่นก็อัน กองพื้นเพิ่นแล้วก็ขวัดถ่านเนาะหากันแล้วมื้อนี้ <laughs> โอ้โห แถวนี้ก็มีแต่อันนี้เนาะเพิ่นค้าขวัดถ่านเพิ่นพี่น้องเลยเนาะหก <laughs> มีแต่อันนี้ก็เป็นกกกล้วยเนาะ มาเมียนเห็ดห่มเพราะว่าแถวแคมเพื่อนเพิ่นก็ บ่มีกกไม้ แล้วบ่ขวัดมื้อนี้ทานนะ
แล้วมือเอาไปขาย
โอ้ โดยเนาะป้า แดดๆเลยเนาะพี่น้องไอ้ตอนนี้กะเพิ่นกะลกตอนนี้เลย <laughs> เพราะว่าเพิ่นว่างตอนนี้เนาะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมื้อฮื้อบางทีเพิ่นก็ไปหาตัดบัวตัดพื้นเพิ่นเนาะทางน้องสาวเพิ่นกะ คาเวียกคางานอยู่เนาะโอ้บ่ใส่หมวกบ่ใส่กรุ๊ปเลยอายเฮาก็ได้ <laughs> เสียความหล่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> น้องอาตี้ก็บ่ได้ใส่คือกัน โอ้โหหญ้า มีแต่ผักบงกับอันนั้นเนาะ <laughs> แม่นไปพัดกินก็ได้ผักบงนะ ตอนนั้นกับน้องอาตี้ทางกับอันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยกับผู้วงเพิ่นทางอัน หยานั่นนี่แหละเนาะมาบัดนี้แห้งขึ้นคักผักบงก็เขียวเขียว มะม่วงเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ ผู้ แถวอันนี้ก็มีแต่กกไม้เนาะพี่น้องเอ้ยเวลาทมถ่านนี่สบายแหละ บ่หายากตัดผด
โลกา
เพิ่นบอกเพิ่นโลกาพี่น้องเลยเนาะ <laughs> อ้ายเพิ่นโทษที่เคยโลกาแต่เบิ่งนี่เนาะใส่ความแห้งขนาดเลย แต่ว่าน้องว่า
โอ้โลกามันสิแห้งนี่จัง
โอ
โลก้โลก
เอาบางทีอันดินมันแข็งเด้เนาะก็เฮาก็ต้องใส่อันแห้งหน่อยนึง เนาะเด้อพี่น้องเนาะตีสิลองโลกเบิ่งเนาะสิเป็นจังได ป้าเนาะผู้ ดึงยังบ่หลุดเลยหญ้านี่เนาะพี่น้องมึงเนี่ยผู้ แน่น บ่คือหญ้าตัวไอ้ทงเพิ่นดึง เป็นอันนั้นเนาะ
หยามก็คือกันหั่นแหละ
อันต้องเอาโจกได้นะถ้าเอาอันนั้นมันเดี๋ยวมันถึกมือ โอ้พี่น้อง อันเพิ่นลกหญ้าออกแล้วสิเมียนแบบหมายความว่า เพิ่นว่าสิหว่านผักแบบแนวอันนั้นเนาะอันนี้เป็นผักบงลายแห้ง แถวหัวก็ลายลาย ผู้อันนี้ก็ เนาะยอดใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย อันเมียนพัดกิน
โลก็แม่นแล้วติ
อ๋อเนาะเพิ่นให้ลก
โลก็แล้วแหละ
เพิ่นให้ลกเอามากินเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะผักบงอันนี้
ปลูกใหม่เอ้ย นั่งขึ้น
นะเดี๋ยวระวังตามสก้นเด้อเนาะเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะนอตีกับซิลกเอาเมียนเมื่อเห็ดยังกินพัดกินก็ได้แซ่บเนาะเดี๋ยวมันแก่ไปเลย อ้ายเพิ่นก็สิปลูกใหม่เนาะ อัน พอดีไหมคำว่าโลกห่างมันออกเลยมันหก นางผู้วงเพิ่นนี่มากมากได้พัดผักบงเพิ่นว่า อึ๊บ โอ้เนาะพี่น้องแก่แห้งอีหลีอันนี้ หักจนเป็นอันนี้ไปเลย ทางหมู่เจ้าเมื่อแล้วบ่คือบ่เห็น
เมื่อแล้ว
ขึ้นเมื่อแล้ว เพิ่นมาเฮ็ดเวียกแต่กะแบบเวียกกะมันเฮ็ดบ่พออันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้เงินเดือนหน่อยบ่หรือว่าจังใด
ลูก ลูกเป็นไข้
โอ้ลูกเมียเพิ่น ลูกเพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เป็นห่วงแน่เนาะเพราะว่าอยู่ไกล ผู้ใหญ่แห้งเลยเนาะพี่น้องเอ้ยนี่สิแก่คักเลย เดี๋ยวสิเมื่อขัวกินซะ ผู้หญ้าเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิลก ถิ่มเลย
ยำแบบเหนียวเลย ยำแบบหยาบๆเลย
โอ้สิหยำคือครัวนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไอ้ธงเพิ่นบอกให้หยำเล็กๆผู้
ว่ามันเหนียวนะว่ามันแก่แล้ว
เอออีหลีเลย โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยผู้ซ้ำรถดึงก้าแบบความอายเพิ่นว่าอีหลีอันนี้ โคตรอีหลี แม่เพิ่นว่าว่าเนาะหญ้าแถวอันในธงน่ะหลายหลายเนาะเพิ่นว่า เนาะตีมาลกหญ้าซอยก่อนวะ ผู้ มีแต่หญ้าแนวงัวควายกินได้อันนี้
คือบ่ปล่อยควายเข้ามานี่บ่
ไม่ใช่ควาย
บ่มี
บ่มีนะ เอาควายมาเลี้ยงโลด อึบ
มันเห็นหญ้านี่เบิดเด้อ
โอ้เนาะพี่น้องผู้
หญ้า
<laughs> เดี๋ยวสิบ่ได้ลกบ่
หญ้าบ่ได้หลาย
ผู้พี่น้องเนาะผักบงนะกองหนึ่ง สำสิเมื่อลวกกินแล้วก็พัดกิน ไปกินผัดผักบงน้ำเด้อ ไอ้ธงเพิ่นบอกให้อันเอาหลายๆ
เอาเบิดหั่นแหละ
<laughs> โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยบอกหลายๆนี่ ได้กินนำกันหลายๆคนสิเบิดอยู่ดอกมันแก่บ่เลย พอเนาะลกแป๊บเดียวเนาะพี่น้องผู้ ก็บักใหญ่หนึ่งเลย
กองภูเขาเลยวะ
อันนี้ก็กต้นบักหุ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต้นบักหุ่งอันนี้มานี่ก็โอ้ซ้ำสิกินแหละเนาะหมดยากซื้อเพราะว่าซุมื้อนี้กะบักหุ่งแพงแพงเนาะ เพิ่นขายเป็นโลพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหน่วยก็บ่ขายอีก โอ้ผู้ เดี๋ยวสิมาลกเอาในนี้อีกก่อนลกออกเบิดซะ อึบ ทางผู้วงเพิ่นก็ยังบ่ได้เลิกเวียกเนาะพี่น้องเพิ่นว่า บ่มาหาทางผู้วงเพิ่นแน่ว่าเนาะนอตีกะอยากมาเนาะพี่น้องเอ้ยโทรลมนำกันคู่มืออยู่แต่ว่าเพิ่นคาเวียก <laughs> ก็เลย บ่ได้มาหาเพิ่นดอก แบบเพิ่นมาก็ค่ำเลยเมื่อย พอผู้ แก่บ่แลนี่ โลกออกซะ เนาะเต็มกำ ต้นมะม่วงเนาะถ้าต้นมะม่วงใหญ่นี่ก็สิห่มอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ไอ้ทงเพิ่น
เหมือนเกินตัวนี้
บอกแล้ววันนี้ต้นนั้น ผักหมเพิ่นว่าอะนะ <laughs> ระวังหายหลังเด้อ
อยู่บ่ได้นะ
เครือหมักถั่วนี่เอาเมียนบ่หรือว่าจังได ลกแต่หญ้าก็พอแล้ว อึบ อ๋ออันนี้กระดกเนาะใบมันพี่น้องเลย กกกล้วย เพิ่นมีแต่จกเนาะบ่มีเสียม เดี๋ยวดึงหญ้านี่ซอยเพิ่น เต็มกองอันนี้ เพิ่นก็เอาน้ำนี่ใส่แท่งนี่เลยเนาะพี่น้องเอ้ยแบบเพิ่นอาบอีหยังแต่เก่าแต่ว่าตอนนี้ก็ มีน้ำมันนะแล้วก็ <laughs> เป่งน้ำเมียนหดพัก อ๋อเนาะเพิ่นก็ หญ้าแถวหัวพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยลายแห้งอันนี้เดี๋ยวน้องตีกับสิไปฮุบมาเมียนอยู่ที่ซอยเพิ่นก่อน พุ่นเนาะเป็นหอบหนึ่ง <laughs> มีแต่หญ้า ยังอันนี้ สิถิวชัวกันเลยอ๋อนี่ก็ มีแต่หญ้านี่
อยากไปหากินน้ำคือกัน
พี่น้องเนาะให้พงเพิ่นไปกินน้ำเพราะว่าฮ้อนแห้ง เดี๋ยวน้องตีลกผา เนาะพี่น้องมีแต่หญ้านี่แหละ เพิ่นโลกแล้วก็เพิ่นสิ เอามาปลูกใหม่เนาะ ได้ยินทางน้องสาวเพิ่นว่าอยู่ เพราะว่ามันหกแห้ง <laughs> มื้อนี้ก็ได้มาปลูกอันนี้ เนาะที่ว่าพิษเนาะ <laughs> ได้มา ลกหญ้าเนาะพี่น้องเลย เดี๋ยวสิไปกินน้ำก่อนเนาะฮ้อนลี เพราะว่า ลกแถวนี้เนาะดึงแบบหญ้าตัวอันนี้มันพี่น้องเลยเนาะแก่ๆนี่แหละ ดึงออกมา เพิ่นไปกินน้ำเนาะเพราะว่า ลกกับลกตอนแดดๆเลย <laughs> โอ้ อันนี้จะเป็นต้นหัวข่าเพิ่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยถูก เนาะ ทางนอกก็มีแต่ต้น ใบหญ้าคิ้วใบหนาดเนี่ยหลาย ผู้ข้างพี่ก็ต้นมะม่วงเพิ่นเนาะ วันนี้ก็ <laughs> น้องตีก็มาเนาะ ได้มาอัน เตาถ่านเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วพอดี มาเลยว่า พ่อแม่พี่น้องก็ถามหลายเนาะว่า บ่ได้มาหลินน้ำไม้ทงเพิ่นเนาะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็อายเพิ่นก็ข้าวอยากอิหยังเนาะตีก็บ่ได้มา มื้อนี้เพิ่นกวาดถ่านแล้วเนาะก็เลย มีโอกาสได้มาเนาะขี่มาน้ำอายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะรถกะ โอ้ มีแต่ต้นมะม่วงอันนี้ โอ้ หลายเนาะเวลาหกถ้าใหญ่ขึ้นมานี่ ทรงสี ได้กินหมากหลายอยู่ โอ้โหจิงคายเพิ่นกะกอพอกใหญ่นะ มีแต่แนวกินได้เบิด หมักเพชรบ่
ได้บ่
หมักเพชรบ่มีหมากลองได้หมักเพชรก็กินได้กัดไหม มันจังเช้าห่อนใน กัดให้เบิ่งบ่ <laughs> อย่าคายไหมอื่นเด้ <laughs> เพิ่นสิคายเด้อพี่น้องขี้โกง เห็นแต่ลุงเพิ่มแล้วเนาะเพิ่นกัดคำละหน่วยคำละหน่วย เป็นจังไดเพชรบ่
หวาน
ว่าหวานเพิ่นว่าเนาะ สามกินน้ำตาลบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ มาลกอีกเลย ว่าสิไปกินน้ำบ่กินดอก เดี๋ยวถ้ากินบัดเดียวเลย ดึงได้ เบิ่งสิเอาอันนี้เอาซับซับ หาเก่าย่างพ่อเกิดทีนี้แหละ บ่เอาหาเก่าเนาะ มะเขือนี่แม่นบ่ต้นมะเขือ อ๋ออันนี้ต้นมะพร้าวบ่นะ เอาลูกมาสิ อาจจะเป็นต้นมะพร้าวเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้น้อยๆ <laughs> เดี๋ยวสิเต็งต้นเพิ่นตายแล้วเนาะ เต็มบ่ได้กะ แม่นจูดบัดมันห่าว ผู้วงเพิ่นมาเพิ่นสิตกใจเนาะพี่น้องเอ้ย ว่าไผเนาะเมียนคือมาแปลนแท้ ก็อันนี้ก็คือต้นหัวดินไข่เลยเนาะมักใหญ่เนาะแต่ว่าบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเอิ้นว่าหญ้าคา แต่ว่าถ้าบาดมือนี่ก็สมีดแหละ หกแห้งเลย เพราะว่าดินมีน้ำเนาะเพราะว่าหญ้าก็มักเกิดหลาย เนาะพี่น้องเอ้ยน้องอาตีกระฮุบมาแต่นี่ก็แม่นอยู่พี่ โอ้กองบักใหญ่เนาะ <laughs> แห้งแล้วก็แม่นจูด ทางพี่ก็มีคือกันเนาะหัวจิงไข่ทางนั้นก็มี อ๋อ ตอนนี้ก็ <laughs> พักผ่อนกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยผู้อ๋อเนาะเมียนกะเบิ่ง กองสัมพูมาโน <laughs> โอ้ตอนนี้กะสิพักผ่อนเนาะเพราะว่าแดดแห้งแห้งเนาะกะสิปิดคลิปไปแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะได้มาลกหญ้าในซอยเพิ่นเนาะผู้ อ๋อแถวนี้กะ เพิ่นก็บ่ว่างเนาะพี่น้องเอ้ยคาตัดรั้วตัดพื้นเพิ่นหก เนาะกะสิขอตัวไปแหละสบายดีเด้อไอ้ธงเด้อ
สบายดี
โดย เนาะพี่น้องเอ้ย เพื่อนเพิ่นก็ได้แป้นเนาะทางผู้วงเพิ่นมาตอนแรกกะปัดให้ บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้ ได้มาเมียนเนาะเพราะว่ามันหกมา ทางหญ้าซอยเพิ่นผู้ แนมไปกันเนาะกองบากใหญ่ ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องเอ๋ยก็คือว่าหั้นแหละทางน้องสาวเพิ่นก็คาเวียกเนาะ บ่แม่นว่าน้องอาตี้แบบบ่ได้มาหาเพิ่นเนาะก็อยากมาอยู่ แต่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็บ่ได้พักช่วงนี้เนาะ โทรลมกันเพิ่นก็ว่า ค่าหยิบเครื่องหยิบหยังหัวเพิ่นพาวพี่น้องเอ๋ยเนาะโดย กาจากคลิปนี้เนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะที่รับชมคลิปน้องอาตี้ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดย จากคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ยโดยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี